บอสโจ สาวน้อยเพชรบ้านแพง และน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พร้อมด้วยทีมนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องคายอ้อพี่น้องครับ บุกงานคอนเสิร์ตลูกทุ่งสแควร์ 11 ปี 90 ลูกทุ่งรักไทยนะครับ นอกจากไปแสดงความยินดีแล้วพี่น้องครับ ต้องบอกว่างานนี้บอสโจและอุ๋งอิ๋งพี่น้องครับผมขนทีมนักแสดงไปหลายผู้หลายคนเลยนะครับ นี่บอสโจบอกว่าจังสี่พี่น้องครับผม เพิ่นมีภาพบรรยากาศให้เฮาได้เมืองพร้อมเดี๋ยวหนุ่มจิระให้เมืองภาพบรรยากาศกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบอสโจบอกว่า ที่สุดเลยครับ คายอ้อยิ่งใหญ่ในเมืองกรุง จากงานครบรอบ 11 ปี ลูกทุ่งรักไทย ศิลปินมาทั่วฟ้าเมืองไทย ขอบคุณโอกาสดีๆ จากผู้ใหญ่ พี่ช้างเดชาธรสุวินิจิตนั่นเองนะครับผมมาเมืองภาพบรรยากาศกันพี่น้องครับผมนี่ ภาพจากหนังคายอ้อบนเวทีลูกทุ่งสแควร์นะครับ แฟนๆ FC ให้การตอบรับดีดีพี่น้องครับผมนั่นเห็นบอนักแสดงกะบว่าสิเป็น นั่นแหละพี่น้องครับที่หมอลำพลละเนาะบว่าอุ๋งอิงอ๋อมแอมวัดศิวัดดล หลายผู้หลายคนพี่น้องครับนั่น ที่นี่พี่น้องครับหนุ่มเจระมีโอกาสได้พบได้พ้อกับน้องอุ๋งอิงพร้อมนะฮะซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครหลักจากภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ เอาไม่ไปสัมภาษณ์เพื่อเลยพี่น้องครับว่าเปียงไดเนาะอุ๋งอิงเนาะไม่ได้พบไม่ได้พ้อกันโดน ปิดฤดูกาลย่ามใดสาวหน่อยเพชรบ้านแพงเฮ้าคือได้ข่าวว่าไปขึ้นเวทีสาวหน่อยลำพันโชว์เป็นสาวหน่อยสองในมือปิดวงที่ผ่านมาอาการสุขภาพดีบอร่วมถึงภาพยนตร์เรื่องคายอ้อแสดงเป็นผู้ใดจังใดอัปเดตกับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงได้เลยพี่น้องครับผม พี่น้องครับผมทับไลน์ทีวีมาถึงห้องนะฮะอยู่กับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงสวัสดีครับโอ้ยไม่ได้อัปเดตน้องโดดเลยเพียงไหนดีสบายดีวะ
ค่ะสำบายดีอยู่ค่ะ แต่ว่าวันนี้มาแบบเสียงเม่อๆค่ะ เพราะว่า เป็นผู้แฝดนะคะ
เมื่อคืนไปปิดวงของสาวน้อยสองเป็นไงบรรยากาศเมื่อคืนเนี่ย
ก็ พ่อแม่ FC สาวน้อยวงสองก็ให้การตอบรับดีดีค่ะ แล้วก็มีทั้งศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพง ศิลปินสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็ พี่บิ๊กกับมารวมน้ำค่ะ
แล้วสาวน้อยเพชรบ้านแพงของห้องเดี๋ยวไปปิดมือไหน
ปีวันที่ 28 มิถุนาค่ะ
นอกจากนี้ได้ยินข่าวว่าตอนนี้กระแสคายอ้อมาดีมาแห้งครับ เป็นยังไงแสดงความบ่
เป็นค่ะ
จังไหนบอกสู้ฟังนะ สำหรับบทบาทของอุ๋งอิง
อ๋อบทบาทป่ะค่ะบทบาทหนูก็เล่นเป็นหนูเองไหมคะ
<laughs> ยากว่าการเรียนเป็นเจ้าของนี่ยากว่า
ไม่ยากค่ะ
โอ้ย ชื่นชอบไหมอาการแบบเข้าสู่การเป็นนักแสดงหรือว่านักแสดงหนังเนี่ยชื่นชอบป่ะ
ก็ เป็นครั้งแรกในการแสดงภาพยนตร์ค่ะแล้วก็แบบพี่ๆในวงคือพี่ๆที่แสดงนั่นคือเพื่อนให้การแบบปรึกษาแล้วก็เป็นกันเองมากแบบ เป็นหลีมากค่ะ
อยากให้อุ๋งอิงได้ฝากกับแฟนๆถ้าเกิดว่าอยากจะติดตามอยากจะไปดูหนังคายอ้อต้องรอลุ้นอะไรกันจากอุ๋งอิงบ้าง
ก็ จะปล่อยคายอ้อวันที่ 17 กรกฎาคมนี้ค่ะ ก็อยากให้พ่อพ่อแม่ FC ไปดูที่ทุกโรงภาพยนตร์ที่มีนะคะ
แล้วช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยสิได้มีโอกาสได้ฟังผลงานเพลงในรูปแบบไหนบ่ของอุ๋งอิ๋ง
อ๋อก็มีค่ะ ก็มี แต่ว่ายังไม่บอกว่ามีหรือไม่มีเป็นผลงานเพลงยังไง คือยังไม่บอก แต่ยังไงก็มีอยู่แล้วค่ะ
เอารอติดตามกันแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดมีข่าวอัปเดตกับสิมาว่ากันเนาะโอเคขอบคุณหลายๆครับผม เอานั่นแหละพี่น้องครับผมเสียงเชิญชวนนะฮะจากน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เป็นอีกหนึ่งตัวละครจากภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนั่นเองนะครับหนุ่มจิระมีโอกาสได้สัมภาษณ์บอสโจพร้อมแล้วพี่น้องครับผมเดี๋ยวสิมาอัปเดตสู่ฟังในครั้งต่อไปกันแล้วกันเนาะเพราะว่าอย่างนะฮะผลงานเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องคายอ้อกันน่าสนใจเช่นเดียวกัน เห็นได้ยินข่าวจากบอสโจว่าทุ่มงบมากมายเลยว่าสันตัว เดี๋ยวมาว่ากันอัปเดตกันในข่าวครั้งต่อไปกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ